อ้าว สวัสดีนะครับผมพบกับช่องเฮียเบิ้ล Nac Drone กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับว่างๆนะครับเดี๋ยวจะมาทำ คลิป เรื่อง ใบพัดสำหรับ โดรนนะครับผมนะฮะก็จะมีหลาย รุ่นนะครับผมแล้วก็ วันนี้จะเอามาแค่2ยี่ห้อนะครับที่ ใช้กันอยู่ในประเทศนะครับผม ใบพัดนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดู ใบพัดของมอเตอร์ X8 นะครับผมนะฮะภายใต้โค้ด3090นะครับนะฮะตัวนี้เป็นใบพัดของมอเตอร์ X8 นะครับก็จะมีของ Hoppy Wing นะครับผมนะฮะ Hoppy Wing นะครับตัวนี้นะครับเนื้องานสวยเลยนะครับผมนะฮะ ใช้ได้ดีเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีของใน ประเทศนะครับผมก็จะเป็นของ บริษัท MJ นะครับผม
จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
นี่นะครับผมอันนี้ไม่ ทำคลิปไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมถ้าอยากจะเป็นสปอนเซอร์ต้องเราก็ได้นะครับผมต้องเข้าแล้วนะครับ <laughs> ใบ MJ นะครับเป็นใบที่ผลิตภายในประเทศของเรานะครับก็จะมีใบรุ่นเก่ากับใบรุ่นใหม่นะครับถ้าจะใช้ใบ MJ ในเครื่องที่มีใบ Hoppy Wing อยู่ นะครับแนะนำ ให้ถ้าเป็นใบรุ่นใหม่ของ MJ จะต้องเปลี่ยนยกลำเลยนะครับผมนะฮะหรือ เอามาผสมไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นใบ Hoppy Wing อันหนึ่งแล้วเป็นใบ MJ อันหนึ่ง ไม่ได้นะครับเครื่องจะสั่นนะครับเพราะงั้นถ้าจะเป็นใบ MJ ก็ต้องมอเตอร์ นั้นจะต้องเป็นใบ MJ ทั้งอันเลยนะครับทั้งลูกเลยนะครับผมนะฮะอย่าผสมใบกันนะครับผมนะฮะ มีสองเนื้องานนะครับผมนี่เนาะนะฮะอันนี้เป็นใบ MJ อันนี้เป็นใบ Hoppy Wing นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มาดู มอเตอร์ X9 นี่ มอเตอร์ X9 นะครับผมเหมือนกันก็จะมีใบ Hoppy Wing นะครับผมนะฮะเนื้องานดีเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีใบ MJ แก้ว MJ ก็ได้ทำ ของ ใบ X9 ออกมาเหมือนกันนะครับผมต้องเข้าไหมสปอนเซอร์ช่วงนี้ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว <laughs> นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับผมนะฮะเอ๊ะทำไมเราเนี่ย มันมีปัญหาเรื่อง วัสดุเมื่อ 2-3 เดือน นี้ของHobby Wing เนาะที่ว่าส่วนผสมเขาได้เปลี่ยนแปลงทำให้บางทีเราจะทำให้หูใบมันขาดได้นะครับผมแต่ตอนนี้เขาได้ปรับปรุงแล้วแล้วก็ทาง MJ เขาก็ได้ปรับปรุงเนื้องานแล้วนะครับที่ให้เป็น ใบตัวนี้นะครับผมที่ทำให้มันเหนียวขึ้นนะครับหรือว่าในการแก้ไขคือเห็นไหมครับว่าอีตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ ถ้าตกหรืออะไรเนี่ยมันจะมาบีบที่ตัวใบนะครับทำให้ขั้วใบขาดได้ถ้าแก้ไขโดยการมาใช้ e อะแดปเตอร์รุ่นเก่าก็ได้นะครับที่ e สกรูจะร้อยลงตรงกับตัวนี้ลดการหักของใบพัดได้เยอะนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นใบของHobby Wing นี่ MJ นะครับผมถ้าจะใช้ MJ ก็ต้อง ลูกนั้นเนาะต้องเป็น ใบ MJ ทั้งคู่อย่าผสมกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักใบมันไม่เท่ากันนะครับผมนะฮะ เอามาถึง X9 พัดนะครับผมยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ให้ใช้ใบHobby Wing ไปเลยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าทาง MJ ยังไม่ได้ผลิตออกมานะครับผมนะฮะ X9 พัดก็จะใช้กับพวกมอเตอร์ X9 พัดนี้นะครับเป็นใบใหญ่นะครับพวกนี้จะกินลมได้เยอะนะครับผมดีครับใบนะฮะนี่ แล้วแหวนตรงนี้นะครับเป็นแหวนที่ใช้กับ มอเตอร์ X8 เนาะเห็นไหมบางทีแหวนที่เขาแถมมาน่ะรุ่นใหม่อ่ะมันจะไม่มีเซาะร่องแบบนี้นะครับเพราะงั้นเวลามันเข้ากับมอเตอร์เนี่ย มันแน่นเกินไปทำให้ใบขาดได้นะครับพอเราไม่ได้มาเช็คใบว่าเอ้ยใบมัน หลวมขนาดไหนความฝืดขนาดไหนจะต้องมีการให้ตัวได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแน่นเกินไปถ้าแน่นเกินไปก็ไม่ดีถ้าหลวมเกินไปพอสตาร์ทเครื่องมันกระแทกนะครับทำให้ ขั้วใบเนี่ยสึกก่อนนะครับป๊อกป๊อกเดี๋ยวก็ขาดแล้วนะครับเพราะงั้นต้องมาคอยขันสกรูนิดหนึ่งนะครับเช็คใบนะครับผมแล้วก็มาใบ อันนี้เป็นใบ ของDJI เนาะ นะก็ต้องใช้ของใบ DJI เลยนะครับผมว่าเขาไม่มีรับประกันของเขาอยู่แล้วนะครับผม แนะนำให้ใช้ใบแท้ไปเลยนะครับนะเป็นอันนี้เป็นของT30 เนาะT30 T10 ก็เป็นใบเฉพาะรุ่นของเขานะครับผมนะฮะการเลือกซื้อใบนะครับผมเวลามอเตอร์ หรือไอใบพัดมันหักหรืออะไรเงี้ยครับดูนะครับผมมันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับจำโค้ดง่ายๆเนาะมันจะเขียนอยู่เนาะ CW CCW เนาะดูเอานะครับ อันไหนขาดนะครับเพราะว่ามอเตอร์ ที่มันติดกันเนี่ยส่วนมากจะเป็น คนละโค้ดกันนะครับจะมี CW เห็นไหมนี่อ่ะ CW นะครับผมเนาะต้องดูด้วยนะครับว่าใบไหนขาดไม่ใช่ว่าเอ้ยเวลาสั่งซื้อใบอะไรอย่างนี้เนาะ เอาใบมา3คู่ เอา บางทีร้านค้าเขาก็จัดให้ไม่ถูกว่าเอ้ยแล้วมันโค้ดอะไรเนาะหมุนซ้ายหมุนขวา CW หรือ CCW นะครับผมคราวนี้ มาดูเรื่อง เฮ้ยถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใบ ตอนไหนดีโอเคไหมครับ บางทีเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วเครื่องตกเครื่องหล่นใบไม่ได้หักนะครับแต่ใบมันไปจิ้มกับพื้นดินเนาะทำให้ใบมันเสียรูปไปเอาใบเสียรูปมาดูดิใบมันเสียรูปเสร็จปุ๊บเห็นไหมมันกินลม เครื่องอ่ะ มันขึ้นเพราะเนี่ยแรงลมกดลงนะครับเพราะงั้นถ้ามันไม่กินลมสวยเพราะงั้นเครื่องมันก็เปลืองพลังงานแบตเตอรี่โอเคไหมครับต้องใช้พลังงานเยอะเครื่องมีอาการสั่นนะครับมีอาการย้วยใบพัดนี้สำคัญนะครับต้องเช็คนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตกมา เนาะใบไม่แตกหรอก แต่ใบมันเสียรูปไปแล้วเห็นไหมตรงเลยอย่างนี้จะไปกินลมยังไงได้ ใช่ไหมครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมนะฮะ อ้าว ใช้ไปแล้ว ยังไม่เคยหักไม่เคยชนไม่เคยตก ต้องเปลี่ยนไหม ผมก็คิดว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพราะอายุของใบพัดมันก็มีเหมือนกันนะครับโดนสารเคมีไปเยอะๆนะครับผมใช้หนักๆใบมันเริ่ม ย้วยแล้วนะครับก็น่าจะเปลี่ยนทุกประมาณ 5,000 ไร่ขึ้นไปนะครับมาเช็คใบดูนะครับถ้าใบสภาพ จับแล้วเนี่ยมันไม่เริ่มไม่สู้มือเราแล้วนะครับสมควรต้องเปลี่ยนนะครับของ DJI ก็เหมือนกันนะครับผมนะฮะมันจะกรอบได้นะครับผมเพราะงั้นเปลี่ยนทุก 5,000 ไร่หรือ 7,000 ไร่ก็ยังดีนะครับสมควรต้องเปลี่ยนใบพัดแล้วนะครับอย่ารอให้มันขาด ถ้าขาดปุ๊บมันจะเสียหายเยอะกว่าที่เราจะมาเปลี่ยนชุดใบใหม่นะครับผมนะฮะลองดูนะครับนะฮะจะใช้ใบของ Hoppy Wing ก็ได้หรือใบของ MJ ก็ได้เพราะตอนนี้ คุณภาพ ได้แล้วนะครับของ MJ นะครับตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมาโอ้ใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ใบ Hoppy Wing ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยน สูตรผสมแล้วนะครับกลับมาใช้สูตรผสมที่ดีขึ้นนะครับผมนะฮะ เนาะใบมันก็จะมีเนาะแต่อย่าไปใช้ใบที่มันแบบไม่ได้คุณภาพเลยนะครับเพราะว่าอันนั้นน่ะถูกจริง แต่ มันเสียรูปได้ไวนะครับก็ผมก็แนะนำกันอยู่ประมาณนี้นะครับที่ผมเคยใช้นะแต่ผมก็ยังไม่เคยใช้ที่ใบที่มันแบบ ก็เคยใช้อยู่เหมือนกันเคยเจอใบที่คุณภาพห่วยจัดๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับคือใบมันไม่ได้ลูก มันย้วยง่ายนะครับผมนะฮะ วิธีซื้อก็ซื้อกับร้านค้าที่ไว้ใจได้นะครับ เนาะว่าเขาเอาใบแท้มาขายนะครับทั้งใบ MJ ทั้งใบ Hobbywing นะครับขอให้เป็นใบแท้ครับใช้ได้ทั้งนั้นนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ เอาเรื่องใบพัดนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนการปรับจูนโดรนนะครับผมเอาให้มันลึกเข้าไปอีก นิดหนึ่งนะครับผมว่าเอ้ยทำยังไงที่ให้มันเหมาะสมกับที่ตัว นักบินนะครับเอาแค่เบื้องต้นนิดๆหน่อยๆนะครับจะไม่เอาเข้าไปลึกมากถ้าเข้าไปลึกมากบางคน ไปปรับจูนแต่งโดยที่ช่างที่ไม่ชำนาญนะครับมันอาจจะทำให้เครื่องของท่าน เสียหายได้เนาะเพราะว่าการปรับจูนโดรนนี่ขอให้เป็นช่างผู้ชำนาญแล้วกันนะครับส่วนมากการปรับจูนโดรนไปที่ตามสาขาเขาก็ไม่ค่อยได้คิดสตางค์อยู่แล้วนะครับผมเป็นการปรับจูนให้ฟรีก็อย่างนั้นยกให้เป็นหน้าที่ของช่าง ผู้ชำนาญแล้วกันนะครับผมนะฮะสงสัยจะหมด แค่นี้นะครับเพราะว่าเสียงผมใช้ได้ประมาณนี้ <laughs> น้องครับผมเดี๋ยวมันเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีเรื่องดีๆอะไรมาฝาก สมาชิกพี่น้องกันนะครับผมเอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับว่าอะไรที่มาเพิ่มสำหรับโดรนไทยของพวกเรานะครับจะได้ พัฒนากันต่อไปนะครับผมจ้าสวัสดีครับ